โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกการบริหารจัดการขยะมูลฝอยดีเด่นประเภทสถานศึกษา โครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองสะอาดประจำปีงบประมาณ 2566 ด้วยความยินดียิ่ง
แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สุขภาพดีมีวินัยตั้งใจศึกษา ยิ้มง่ายไหว้งามโครงงานคุณธรรมเสริมสร้างปัญญา คือสถานการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย
โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ 15 บ้านบึงใหม่ ตำบลแก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 12 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2486 เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาลตำบลแก 5 บ้านหนองบัวน้อย มีเนื้อที่ทั้งหมด 16 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา มีจำนวนนักเรียน 142 คน ข้าราชการครู 9 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม 1 คน โดยมีนายเทียนชัย เทียมทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน 4 หมู่บ้าน พุทธศาสนาสุภาษิตประจำโรงเรียนคือ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียนคือ สุขภาพดี มีวินัย ตั้งใจศึกษา สีประจำโรงเรียน สีเหลือง สีฟ้า สีเหลือง หมายถึง สีแห่งคุณธรรม แสงสว่างแห่งปัญญา สีฟ้า หมายถึง ความเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ตราสัญลักษณ์โรงเรียน เป็นรูปดอกบัวบานสีชมพูอยู่เหนือน้ำล้อมรอบด้วยคำขวัญและปรัชญาของโรงเรียน อักษรย่อโรงเรียนรนน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไว้งาม เอกลักษณ์โรงเรียนโครงงานคุณธรรม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและบูรณาการการสอนสอดคล้องกับชุมชน ในปัจจุบันขยะเป็นปัญหาระดับประเทศระดับชุมชนและระดับโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยมีแนวคิดในการที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้เกิดผล โดยไม่ใช้ทรัพยากรมากเกินไป เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และให้ความรู้นักเรียน เพื่อให้เข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลธรรมชาติ ซึ่งมีผลต่อการทำให้สิ่งแวดล้อมอยู่ในสภาพดี โรงเรียนได้ส่งเสริมให้มีการกำจัดขยะต้นทางด้วยหลัก 3R คือ Reuse การใช้ซ้ำ Reduce การลดปริมาณการใช้ และ Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นแนวทางในการปฏิบัติในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า สามารถลดปริมาณขยะให้น้อยลง โรงเรียนได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ตามเกณฑ์การประเมินโครงการสุรินทร์รุ่งเรือง เมืองสะอาดดังนี้ การประชุมวางแผนการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของสถานศึกษา โดยกำหนดนโยบายบริหารจัดการสถานศึกษาและการบริหารจัดการขยะภายในสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์การบริหารจัดการขยะโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School คือ ขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรมนำสู่กิจกรรม 3 Rs สะท้อนแนวคิดเป็นผลิตผล พัฒนาตนสู่โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียนเพื่อชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนและขอความร่วมมือในการบริหารจัดการขยะ ดำเนินการตามขั้นตอนการบริหารจัดการขยะในโรงเรียนได้แก่ 1. ขั้นสร้างความตระหนักรับรู้ Knowledge and Awareness ประชุมคณะครูมอบหมายความรับผิดชอบ จัดทำประกาศนโยบายด้านการจัดการขยะของสถานศึกษา อบรมสร้างความรู้ความเข้าใจนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติการคัดแยกขยะโดยเริ่มต้นการคัดแยกตั้งแต่ในระดับห้องเรียน ตลอดจนการปลูกฝังความรับผิดชอบต่อหน้าที่ประจำวันที่นักเรียนแต่ละคนรับผิดชอบ 2. ขั้นฝึกหัด Training ทดลองการจัดการขยะด้วยวิธีการที่หลากหลาย ได้แก่การคัดแยกขยะเป็นขยะที่นำไปใช้ใหม่ได้ด้วยวิธีการอื่น ลดการใช้ขยะที่ไม่ย่อยสลาย การให้ความรู้แก่นักเรียนให้รู้จักขยะที่ไม่ย่อยสลาย และขยะที่ย่อยสลายตลอดจนขยะที่มีพิษทิ้งขยะให้ถูกที่ ฝึกวินัยในการรักษาความสะอาด เลือกทิ้งขยะในถังให้ถูกประเภทช่วยกันทำความสะอาดในเขตรับผิดชอบรายชั้นเรียน ในการทำและรักษาความสะอาดสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง และเมื่อพบขยะที่ไหนให้เก็บเป็นการปลูกฝังวินัยและจิตสาธารณะให้กับนักเรียน การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ บูรณาการเข้ากับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนและโครงงานคุณธรรมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน 3. ขั้นจัดการกำจัดปัญหา Management ร่วมกันประชุม PLC สัปดาห์ละ 1 ครั้ง เพื่อศึกษาติดตามและประเมินผลการก่อนการดำเนินงาน ระหว่างดำเนินงาน และหลังการดำเนินงาน ร่วมกันศึกษาวางแผนแก้ปัญหา จัดทำเส้นทางขยะเพื่อรู้ทิศทางในการที่จะสามารถลดปริมาณขยะให้เหลือน้อยที่สุดได้ การบริหารจัดการขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ส่วนที่เหลือจากการนำกลับมาใช้ใหม่ได้กำจัดด้วยวิธีการจำหน่ายให้กับผู้รับซื้อขยะในหมู่บ้านเพื่อสร้างรายได้ 4 ขั้นสร้างความยั่งยืน Sustainability การบริหารจัดการขยะอย่างยั่งยืนเพื่อสร้างความก้าวหน้าในการดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยวิธีการ 3 Rs และ 7R ดังนี้ Reduce การลดปริมาณขยะ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีบรรจุภัณฑ์สิ้นเปลือง Reuse การนำมาใช้ซ้ำ เช่น ขวดแก้ว กล่องกระดาษ กระดาษพิมพ์หน้าหลัง Repair การซ่อมแซมแก้ไขสิ่งของต่างๆ ที่ชำรุดให้สามารถใช้งานต่อได้ Recycle การแปรสภาพและหมุนเวียนนำกลับมาใช้ได้ใหม่ Refuse การปฏิเสธการใช้ถุงพลาสติกและโฟม Refill นำไปเติมเพื่อลดขยะพลาสติกจากบรรจุภัณฑ์ Return ส่งคืนขยะที่คัดแยกเพื่อหมุนเวียนกลับเข้าสู่กระบวนการผลิต เช่น ขวดแก้วกระดาษพลาสติกโลหะ การประเมินผลการดำเนินกิจกรรมโดยการนิเทศ ติดตามจากคณะผู้บริหารเพื่อนครู และผู้ปกครองนักเรียน เป็นการประเมินผลร่วมกันเป็นระยะและสอบถามความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้อง และสรุปผลการดำเนินโครงการ การนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนา รวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอที่ประชุม PLC นำผลการประเมินโครงการและผลการวิเคราะห์ ความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้องมาวางแผนเพื่อปรับปรุงพัฒนาโครงการในปีต่อไป กระบวนการพัฒนาผู้เรียนและส่งเสริมความรู้ความเข้าใจการจัดการขยะมูลฝอยการกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจในการจัดการขยะมูลฝอยภายในโรงเรียน เพื่อมุ่งสู่โรงเรียนปลอดขยะอย่างยั่งยืน และกิจกรรมส่งเสริมการมีจิตสาธารณะด้านความรับผิดชอบต่อสังคม และด้านสิ่งแวดล้อม โดยจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการให้ความรู้ความเข้าใจในการจัดการขยะ ดังนี้กิจกรรมธนาคารขยะเป็นการคัดแยกขยะเพื่อลดขยะ และนำขยะนำไปจำหน่ายนำไปใช้ใหม่ หรือรีไซเคิลทำปุ๋ยหมักประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ กิจกรรมปุ๋ยหมักเกษตรอินทรีย์ คือปุ๋ยผ่านกระบวนการหมักจากเศษอาหารในแต่ละวันกับน้ำสกัดชีวภาพช่วยในการปรับปรุงดินย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินให้เป็นอาหารแก่พืช กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาช่วยงานบุญในชุมชนกิจกรรมเรารักชุมชนช่วยเหลืองานในหมู่บ้าน เช่น ดูแลรักษาความสะอาดสาธารณสมบัติ พัฒนาแหล่งเรียนรู้รอบโรงเรียน การช่วยงานบุญ งานศพ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน การทำความสะอาดวัด การร่วมกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านในวันสำคัญ กิจกรรมสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนที่ทำความดีนักเรียนเก็บขยะคัดแยก ก่อนทิ้งลงถังขยะอย่างถูกประเภท การดูแลช่วยเหลือผู้อื่นกิจกรรมพี่สอนน้องเป็นการให้ความรู้และการจัดการขยะอย่างถูกวิธี กิจกรรมเรียนรู้บูรณาการกับสิ่งแวดล้อม จัดการเรียนการสอนแบบโครงงานสำรวจสิ่งแวดล้อม กิจกรรมสร้างความตระหนักส่งเสริมการใช้วิถีชีวิตพอเพียง การเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัว กิจกรรมร่วมเดินรณรงค์ด้านการคัดแยกขยะและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รณรงค์ลดภาวะโลกร้อน กิจกรรมเสียงตามสายประชาสัมพันธ์เรื่องการจัดการขยะ คัดแยกขยะและสิ่งแวดล้อม เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกในการลดการใช้สร้างวินัยก่อนทิ้ง กิจกรรมชุมนุมส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรมชุมนุมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ชุมนุมอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ชุมนุมเกษตรกรน้อย ชุมนุมประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อส่งเสริมให้เสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนเป็นการถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติร่วมกิจกรรมพัฒนากับจิตอาสาพระราชทานในชุมชน กิจกรรม Big Cleaning Day บริเวณรับผิดชอบในโรงเรียนประจำวัน ดำเนินกิจกรรมทำความสะอาดห้องเรียนห้องปฏิบัติการ บริเวณอาคารเรียน นอกบริเวณอาคารเรียน ห้องน้ำที่ได้รับมอบหมาย เช่น กิจกรรมเก็บขยะ ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียน ประกวดห้องเรียนสะอาดอาคารน่าอยู่ โดยบูรณาการเข้ากับโครงการโรงเรียนสีขาว กิจกรรมดูแลบำรุงรักษา ปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาเขตบริเวณพื้นที่โรงเรียน จัดบรรยากาศห้องเรียน ปลูกต้นไม้ภายในโรงเรียนและแนวถนน ดูแลสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย กิจกรรมการกำจัดขยะบนถนนหน้าโรงเรียน กิจกรรมส้วมสุขสันต์โรงเรียนสะอาดสวยด้วยมือเราร่วมกับผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน กิจกรรมพัฒนาเขตบริเวณพื้นที่โรงเรียน ร่วมกับผู้ปกครองนักเรียนชุมชน ร่วมกันจัดบรรยากาศภายในบริเวณโรงเรียน ห้องเรียนเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในทุกภาคเรียน โรงเรียนสะอาดสวย พร้อมจัดการเรียนรู้ จากการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ได้ส่งผลงานเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2566 ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับดีมาก จากกรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลเหรียญทองการประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2566 รางวัลชนะเลิศ ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง การประกวดโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice จิตอาสาด้วยหัวใจการเป็นพลเมืองดี การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ รับเกียรติบัตรโรงเรียนต้นแบบกิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง Project Citizen ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอนวัตกรรมประกวดกิจกรรมการเรียนรู้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ผ่านการพัฒนาตามโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ 21 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ รางวัลเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาขนาดกลางด้านการบริหารจัดการการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์รางวัลทรงคุณค่าสพฐ อุปกวอร์ดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการบริหารแบบมีส่วนร่วม ยึดมั่นในความรัก สามัคคี มีความซื่อสัตย์ ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด ยึดประโยชน์ของทางราชการเป็นที่ตั้ง จนเกิดเป็นพลังที่เข้มแข็ง ส่องแสงสู่ความเป็นเลิศ และมุ่งมั่นเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพสูงสุด โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย มุ่งสร้างโอกาสให้ผู้เรียนเป็นบุคคลคุณภาพ มีคุณธรรมสร้างคุณประโยชน์สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความพอเพียง เป็นองค์กรคุณภาพ สู่อนาคตที่ยั่งยืน
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราเทิดทูน กตัญญูรู้พระคุณครูบาอาจารย์ วิชาการดี มีคุณธรรม น้อมนำความพอเพียงสืบสาน โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยจงจำเริญรุ่งเรืองนิรันดร์ เป็นสถานแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน